ชาวลัคนาเมถุน คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับนี่คือดวงความรักนะครับ ที่ทำให้เพราะว่าเห็นว่ามีคนถามเข้ามาเยอะ ถึงแม้ว่าเอ่อ ในคลิปที่ลงก่อนหน้าที่เป็นรายไตรมาสจะไม่ค่อยมีคนดูก็ตามนะครับ อ่ะแต่เห็นมีคนกังวลกันได้ดู เหตุผลที่ดวงความรักของชาวลัคนาเมถุนมีปัญหา เพราะว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยนะครับ ที่เป็นประทับรักของท่านเนี่ย มันเดินมาตรงนี้นะครับ มันเดินมา มันเดินแบบวิปริตอ่าเดินหน้าถอยหลัง มันเดินมาตรงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวพอเดือนช่วงเดือนมกราเดี๋ยวไปปลายเดือนอ่าธันวาคมนะครับ ไปต่อยันเดือนมกราเนี่ยมันจะถอยกลับมา แต่การถอยกลับมาครั้งนี้เนี่ยมันมันถอยกลับมาครั้งนี้เนี่ยท่านไปอยู่ฝั่งตรงข้ามฝั่งของอีกมันสลับเรือนกัน นะครับ สลับเรือนกัน แล้วมันมีดาวหนึ่งสามหกเนี่ย ที่มาจากมาจากภพเอ่อเสียเนี่ยอย่างสามเนี่ยอลิเห็นไหมฮะเสียสามเนี่ยมาสหัชชะนะครับ แล้วมีดาวหกบุตตะแล้วก็วินาศเนี่ยอ่าสิ่งที่ควบคุมได้ยากเนี่ยมาอยู่ในภพปัตตนิด้วย แล้วมาสลับเรือนกันเรื่อยหมายความว่าไง หมายความว่า ช่วงก่อนนั้นเนี่ยอาจจะมีความไม่เข้าใจกัน หรือว่าอาจจะหายหน้าหายตากันไป ติดต่อยากไม่ค่อยได้คุยกัน จะเริ่มกลับมา แต่การกลับมาของเขาครั้งนี้เนี่ยมันจะกลับมาพร้อมกับปัญหาความอีลุงตุงนางสังขยา คือคนเก่าก็กลับมาตอนที่เขาหายไปหรือไม่ค่อยคุยไปเนี่ย คนอื่นก็อยากจะเข้ามาเสียบ คนเก่าก็จะกลับมานะครับ แต่กลับมาครั้งนี้เนี่ยมันมันมีปัญหาเพียบเลย คนเก่าก็กลับมา คนใหม่ก็อยากจะมาเสียบ มีเรื่องของเพื่อนฝูงนะครับ ทั้งตัวท่าน ทั้งเขาและท่านนะครับสหัชชะเนี่ยนะฮะ เข้ามานะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ วิพากษ์วิจารณ์อะยุยงกันอะเป่าหูกันนะฮะ คนนู้นว่าอย่างงู้น คนนี้ว่าอย่างนี้นะฮะ บางคนก็เชียร์ให้คบต่อ บางคนก็เชียร์ให้เลิกนะครับ เอ่อ มีปัญหาที่เคยซุกซ่อนกันไว้อะไรอย่างเงี้ย ก็ก็เริ่มถูกเปิดเผยวินาศมาเป็นปัตตนินะ นะ มี มีไอ้ที่ซุกซ่อนไว้ก็มี ไอ้ที่มีวาระซ่อนเร้นก็มี ไอ้ที่มีปัญหา ไอ้ที่มีปัญหาก็เยอะนะครับ เนี่ย คนนู้น คนนู้นว่าอย่างนั้น คนนั้นว่าอย่างนี้นะครับ ญาติพี่น้องเราก็วิพากษ์วิจารณ์นะครับ เห็นด้วยบ้างไม่เห็นด้วยบ้าง เพื่อนฝูงบ้างนะครับ คนรอบข้างบ้างนะครับ ทั้งตัวท่านทั้งตัวเขาเลยนะครับ เนี่ย มันจะเป็นช่วงเดือนธันวากับมกราสองเดือน อันนี้ผมแต่ผมทำไว้แล้วช่วงเดือนธันวานะผมผมผมเตือนให้ระวังไว้แล้ว ท่านจะมีปัญหาอย่างเงี้ยนะครับ อย่างไรก็ตาม เอ่อ มันจัดการยากมาก เพราะว่ามีมีมีเหตุปัจจัย มีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาทำให้เมถุนเนี่ยปวดหัวนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยได้คุยกันหายไป เพราะว่าดาวมันขยับหนีนะครับ พอมันวนกลับมาปุ๊บ มันก็มีคนอื่นเข้ามาก็เกี่ยวข้องด้วยเยอะนะ มีเรื่องของปัญหาอุปสรรคเข้ามาเกี่ยวนะครับ มีความไม่เข้าใจกันนะ มีความเป็น เอ่อ เอ่อ มีความ มีเขาเรียกว่าวาระซ่อนเร้นวินาศนะ ก็ ความรักมันมันเป็นอย่างนี้แหละครับมันเป็นเรื่องเฉพาะคนเฉพาะคู่นะครับ แล้วท่านเอาไม่อยู่นะครับเอาอยู่ยากมากเพราะว่ามันไปกองอยู่ที่ปัตตานีเนี่ยแหละคือเหตุผลนะครับไพ่ก็บอกว่าความรักไม่ได้ดังใจแต่อย่างไรก็ดี มันจะผ่านไปได้นะครับ ความรักเป็นอย่างนี้แหละครับมันมันเปลี่ยนกันทุกวันอ่ะผมจะให้ให้แนวคิดอย่างนี้ว่า ความรักมันเปลี่ยนกันทุกวันเดี๋ยวเดินหน้าเดี๋ยวถอยหลังเดี๋ยวมีคนนู้นคนนี้เข้ามาเกี่ยวนะครับเดี๋ยวเข้าใจกันไม่เข้าใจกันคนเรามันมีเหตุปัจจัยเปลี่ยนกันทุกวันคนเรามันเปลี่ยนกันทุกวันต้องดู เอ่อต้องดูกันรายวันนะครับรายสัปดาห์รายเดือนรายปีนะว่ามีดาวอะไรเข้ามาเกี่ยวแล้วตัวเขาเองอ่ะ ดวงคุณเองก็อย่างหนึ่งดวงคุณเขาเขาอีกลัคนาหนึ่งเขาก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เขาก็ต้องเจออุปสรรคเจอปัญหาของเขาด้วยเหมือนกันนะครับดังนั้นแล้วความรักมันเป็นอย่างนี้แหละครับมัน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 คนเรามันเปลี่ยนกันทุกวันปัญหาหรืออุปสรรคหรือสถานการณ์มันก็เปลี่ยนกันทุกวันนะครับทุกเดือนทุกปีที่เดี๋ยวจะมีดาวใหญ่มาอยู่เนี่ยมันก็ยิ่ง มันก็ยิ่งมีแบบนี้เรื่อยๆแหละนะครับดังนั้น เอ่อถ้าคิดจะมีความรักแล้วเนี่ย คุณก็ต้อง ความรักมันมันต้องแบบเป็นทีมกันได้อ่ะอ่ามันต้องเข้าใจกันมันต้อง มันต้องแบบว่าสอดคล้องกันได้ร่วมทีมกันไปทีมเดียวกันนะฮะดังนั้นแล้ว เอ่อใครที่ดู มาดูโหราศาสตร์ตรงเนี้ยเนี่ยมันก็ช่วยทำให้สถานการณ์เข้าใจสถานการณ์ได้ง่ายขึ้นนะฮะก็ช่วยทำให้ความรักดีขึ้นและส่วนหนึ่งอ่าช่วยแก้ปัญหาได้แล้วอ่าอ่านปัญหาได้แล้วแต่ว่าท่านก็ต้องมีสติดูดวงท่านเองอย่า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 พึ่งดวงหรือนักโหราศาสตร์มากเกินไปในการวิเคราะห์ท่านต้องดูท่านเองด้วยนะครับคนเราเปลี่ยนกันทุกวันเอ่อมองกันให้ชัดฟังกันให้เข้าใจนะ นะครับแล้วจะเอายังไงค่อยว่ากันนะครับ ยังไงก็ตามสรุปสรุปเรื่องนี้ก็ก็คือว่าหากว่าท่านสามารถผ่านช่วงเดือน ปลายเดือนธันวาคมกับมกราคมไปได้เนี่ยธันวามกราสองเดือนไปได้พอเข้าเดือนกันกันอ่าเข้าเดือนกุมภาพันธ์นะความรักจะ stable ขึ้นนะมันจะไม่มีอะไรมากองกันอยู่แถวนี้ให้ท่านวุ่นวายแล้วนะครับขอให้โชคดีในความสัมพันธ์ครับนะครับ